คนวันเสาร์จับได้สัจจะ ตนุ วินาศ สัจจะตอนนี้หมอในตาหมอเห็นตัวเลขนี้ว่า confirm เกือบ10 ครั้งนะครับ จะมองไปไหนก็เห็นเลขนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ตนุไม่ใช่ตนุเอาใหม่ หลุดอีกแล้วสัจจะ ตนุ วินาศะนะครับขอเขียนก่อนเดี๋ยวจะไม่เยินเยอะ สหัสชะ สหัสชะ <coughs> ตรงกับเลข7แล้วเป็นภพขนานกับปัตตนิ เลข7เพิ่งมา นึกว่ามันจะมาซะละ นะครับหมายความว่า สัจชะกับปัตตนิใช้เลข7ร่วมกันเป็นภพขนานกันนะครับสัจชะปัตตนิ เพื่อนรัก หรือผู้คนรอบด้าน ที่ มีความรักและเมตตาให้กับคุณ หรือคุณก็รักเมตตากับเขา สัจชะความจริงถ้าแปลแบบ ทื่อๆก็คือแปลว่าเพื่อน แต่มาบอกว่าคือสถานการณ์รอบด้านผู้คนที่รายล้อมตัวคุณอยู่ เป็นปัตตนิใครล่ะคิดถึงใครคุณรักใครแฟนก็ได้คุณสาคุณภรรยาอยู่กับลูกก็คุณลูกอยู่กับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่คุณสนิทกับใคร ปู่กับย่าตากับยายคุณสนิทกับใครคล้ายๆอย่างนี้นะครับสัจชะ ปัตตนิ ต่อไปตนุ ตนุมาอีกแล้ว8มาอีกแล้ว เห็นไหม มันขยี้ ตัวเลขมันขยี้มากเลยนะ ตนุ8กับกัมมะอดีเนี่ยเห็นไหม8ตนุ8กัมมะ มาอีกแล้วนะครับเลข8ไรวะ แล้วก็ไพ่ที่มา ปิดจ็อบ ก็คือ2 รุม 1เนาะไพ่ดีนะครับกับตัวนี้เตือนระวังนะครับก็คือวินาศะความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่เป็นเรื่องดีๆเห็นไหมเปลี่ยนแปลงมี2ด้านนะครับเปลี่ยนจากสิ่งไม่ดีดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากที่ดีอยู่แล้วกับแย่ลงแต่ตอนนี้ mood and tone มันคือดีขึ้นนะเนาะเป็นดอกบัวบานนะครับอ่ะ ขอ เซมเพิร์ด กระเด็ด บนหัว7เป็นลาภะด้วย7เป็นลาภะแล้วเป็นแบบนี้ คนวันเสาร์จะมีความเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันเกิดขึ้นกับคุณนะครับ คนวันเสาร์กำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเกิดขึ้นกับคุณครับ ถามว่าเป็นเรื่องอะไรเอาเป็นว่าภาพรวมก็คือว่า คุณน่ะจะกังวลเวลามันมีข่าวมาเวลามันมี สมมตินะการโยกย้ายสมมตินะ เวลามันมีข่าวลงมาว่าคุณจะต้องโยกย้ายไปตรงนี้ คุณจะกังวลซะแล้วว่าจะดีไหมจะยังไงต่อจะจัดสรรชีวิตยังไงต่อ ในเริ่มต้นคุณจะกังวล จะกลัวความเปลี่ยนแปลง แต่หมอบอกว่าอย่าไปกังวลครับคุณปล่อย flow ให้คุณปล่อย flow ได้เลยเพราะว่า ไพ่กับความรู้สึกหมอบอกว่าความเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปทางที่ดี confirm ครับ จะมีคนย้ายนะครับย้ายงานจะมีคนย้ายบ้าน จะมีคนได้ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะหรือว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนถิ่นอ่ะย้ายบ้านย้ายงานเปลี่ยนถิ่นหรือโยกย้ายตำแหน่ง นะครับหรือจะมีบางคนสอบ นะครับสอบได้สอบติด แล้วก็ดันไปอยู่ที่ไกลๆเลย เห็นไหมตัวนี้มันคือตัวเขาเรียกอะไรคนที่กำลัง balance บางอย่างอยู่ จะยังไงดีว่าจะซ้ายจะขวาอยู่ๆวุบเลย อยู่ตกลงไปเลยแต่ดันไปตกบนเบาะนุ่มๆนุ่มๆอะไรเงี้ยไปตกในจุดที่มันดีที่มัน support เห็นไหม รวมความว่า คนวันเสาร์ที่กำลังรอความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่กับชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันโดยความเปลี่ยนแปลงนั้นจะดีสำหรับคุณครับ confirm เป็นอะไรไม่รู้ ใครรออะไรบางอย่างอยู่มันจะพึบพับพึบพับพึบพับ นะครับอยู่เปลี่ยนพลิกเลยนะครับแล้วเปลี่ยนดีด้วยอ่ะแบบนี้นะส่วนถ้าเป็นเรื่องโชคลาภ <coughs> ตัวนี้ไม่ให้ไม่ได้เลยเนี่ยตัวเจ็ดสัจชะกับปัตตานีตอนนี้ตำแหน่งดีมาก เจ็ดสัจชะบนหัวเป็นลาภะนะครับ ปัตตานีเป็นหัสสัจชะ ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องโชคลาภค่อนข้างโคตรจะมั่นใจเลยว่าคนวันเสาร์จะได้โชคลาภจากสถานการณ์รอบด้านผู้คนรอบด้านโดยเฉพาะผู้คนที่ มีความรักและความปรารถนาดีกับเราครับ confirm เป็นใครนึกถึงให้ได้นะครับ มันเป็นสถานการณ์ก็ได้นะ คุณอาจจะ ไปไหนกับครอบครัวเนาะหมอเน้นย้ำว่าเป็นคนรอบตัวคุณที่ สนิทกันเนาะมีความรัก มีความปรารถนาดีต่อกันอยู่แล้วนะครับคนในครอบครัวก็ได้ไปเที่ยวมาไปไหว้พระไปทำบุญมาตรงนั้นมีตัวเลขไหมนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับคนในบ้านอายุคนในบ้านมีไหมช่วงนี้ไปทำบุญแม่นะครับแม่อาจจะเสียไปแล้วเนาะไปทำบุญกระดูกก็ได้หรือทำบุญวันเกิดอะไรเงี้ย นะครับเป็นตัวเลขอยู่ในนั้นในกลุ่มนั้นหรือถ้าเป็นเพื่อนนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะไปด้วยกัน ไปทำบุญไปจุกไปจับไปจกไปงานบุญไปร่วมงานบุญไปฉลองงานบุญ ต่างๆนะครับร่วมกันแล้วก็ได้ตัวเลขมาด้วยกันนะครับแบบนี้เลย7ลาภะ7สัจชะนำไปซึ่งลาภะ <coughs> แล้วเป็นสัจชะที่เป็นปัตตนิก็คือคนสนิทกันนะครับคนที่รู้จักกัน นะครับ เป็นปัตตนิ มีอีกไหม จะมีเลขรถวันเสาร์นะครับเลขรถวันเสาร์ที่ไปทำบุญ เน้นนะเพราะนี่มันชุดขาวนะ มีวันเสาร์ไปทำบุญไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรม นะครับ เป็นเลขรถเลขห้องเลขกุฏิครับ เลขประจำตัวนะครับอันนี้ต้องให้เป็นตนุเนาะตัวนี้ตนุนะครับจะมีเลขประจำตัว เลขอายุ นะครับหรือเลขจาก Sixth Sense ลางสังหรณ์ความรู้สึกของคนวันเสาร์ครับ confirm ครับ แผ่นทองก็ได้ ธูป นะครับธูปตัวเลข8ด้านขวาเป็นปุตตะปุตตะคือสิ่งเล็กนะครับจะเป็นเลขธูปได้คนวันเสาร์ใครมีธูป วิธีการจุดธูปนะไม่มีฤกษ์มียามเอาว่าวันไหนที่คุณตื่นเช้ามาแล้วคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกว่าเบิกบาน เอาวันนั้นครับ จุดวันนั้นเลยไม่ต้องไปถือฤกษ์ถือยามอะไรทั้งสิ้นรู้สึกวันนี้ตอนเช้าพลังงานดีมาฟังไลฟ์ก่อนเนาะพอฟังไลฟ์แล้วรู้สึกโอ้รู้สึกพลังงานดีอีกจุดเลย นะครับจะเป็นตัวเลขจากเลขธูปได้ confirm ครับหมด แค่นี้เลย นะครับดังนั้นเลขนำโชคคนวันเสาร์จึงเป็น7 8หมอหมุนให้ดูไหม <laughs> เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวบอกก่อนเลขนำโชคคนวันเสาร์เป็น7 8แล้วก็เลขหน้าไพ่อะไรวะ เฮ้ยเป็นเบิ้ลซะงั้น เลขหน้าไพ่เป็น88เอาไปก่อนเนาะเบิ้ลเพราะว่าไม่แน่หรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ เบิ้ลนะหน้าไพ่มัน88นำโชค วันเสาร์เป็น78นะครับจบครับวันเสาร์